สวัสดีครับ ผมครูอู้ดนคเรศ เห็มสุขนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 27 เดือนมีนาคม ปีพ.ศ. 2568 นะครับ แล้วก็วันนี้ เป็นวัน พฤหัสบดีนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ก็เป็นเวลา 11:12 น.นะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมก็ อยู่ในห้องที่ผม อยู่ใน กลุ่มขายของแล้วก็ทำงานทั้งงานเพลงต่างๆแล้วก็ห้องบันทึกเสียงที่ผมบันทึกเสียงทำเพลงนะครับ แล้วก็เป็นห้องที่ผมใช้ในการ เรียนรู้วิชาการอะไรต่างๆด้วยนะครับ ซึ่ง ในกลุ่มขายของวันนี้นะครับก็ ยังพอจะมีคนที่เข้าไปซื้อของขายของแล้วก็ยังอยู่ใน กลุ่มนะครับแล้วก็ยังสนใจที่จะ หาของอะไรต่างๆแล้วก็ขายของอยู่นะครับ ซึ่งยังมีความคึกคักอยู่บ้างนะครับ แต่ว่า สำหรับ วันนี้นะครับผมจะมาเล่าอะไร ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมผู้ฟังนะครับซึ่ง ผมจะมาเล่าเรื่องของนะครับเรื่องเกี่ยวกับ การจะมีของอะไรต่างๆนะครับสำหรับชีวิตนะครับหรือว่าการจะซื้อของขายของหรือว่าการจะ พัฒนาการใช้ของหรือว่าความรู้เรื่องของอะไรต่างๆนะครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับประเทศไทยเราก็ เจริญก้าวหน้านะครับแล้วก็มีของอะไรต่างๆมากนะครับแล้วก็ ของอะไรต่างๆที่ ประเทศไทยเรามีอยู่นะครับมีต้นกำเนิดการผลิตมาจาก ต่างประเทศทั้งนั้นนะครับทั้ง อะไรที่เป็นสถาปัตยกรรมหรือว่าของใช้ของมนุษย์นะครับแล้วก็ของใช้ของคนไทยประชาชนแล้วก็คนที่อยู่อาศัยเป็น คนภายในประเทศนะครับแล้วก็ ของนะครับถ้าเกิดว่า ใครที่ซื้อของส่วนใหญ่นะครับก็บางคนก็อยากจะได้ของดีนะครับของที่มีความคุ้มค่าคุ้มราคานะครับแล้วก็บางคนก็อาจจะมองที่ ยี่ห้อดังๆนะครับแล้วก็มีราคาแพงแล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องของ สินค้ายี่ห้อนั้นนะครับแล้วก็ เป็น ยี่ห้อที่ทำการผลิตมาจากโรงงานที่ได้มาตรฐานแล้วก็มีเกรดคุณภาพของของที่ ดีมากๆนะครับแล้วก็ ทำให้ชีวิตเขาก็ บางคนก็ภูมิใจนะครับที่มีของยี่ห้อดังๆแล้วก็ราคาแพงนะครับ แต่ว่า ในเรื่องของ วัฒนธรรมนะครับแล้วก็เศรษฐกิจต่างๆสังคมภายในประเทศเรานะครับแล้วก็ คนเราในประเทศก็มีรายได้นะครับ แต่ว่าการจะมีรายได้ของคนในประเทศของเราก็ขึ้นอยู่กับความรู้ความสามารถของเขานะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับการเก็บเงินเก็บทองของเขานะครับ ซึ่งคนที่จะมีของอะไรที่มีราคาแพงแล้วก็มียี่ห้อดังๆนะครับ เป็นของอย่างเช่นของ original จริงๆนะครับ ก็คงจะมีรายได้สูงมากนะครับ แล้วก็คงไม่ใช่คนที่มีรายได้ทั่วไปนะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่มีรายได้ทั่วไปหารายได้ภายในประเทศได้ไม่มากนะครับ อย่างเช่น อย่างผมคนนึงนะครับ ก็เวลาใช้ของนะครับ ก็ไม่ได้ดูที่ราคาแล้วก็ยี่ห้ออะไรมากนะครับ ก็ดูที่ความเป็นสินค้าที่เป็น ถ้าเป็นของแท้ก็ดีนะครับ ถ้าเป็นของมีเกรด แล้วก็เป็นของแท้แต่ว่าราคาไม่แพงนะครับ ไม่ต้องเป็นสินค้าที่มียี่ห้อโด่งดังนะครับ แต่ว่าเป็นของใช้ที่สามารถใช้ได้นะครับ แล้วก็เป็นของใช้ได้จริงนะครับ ก็ผมก็ซื้อมาใช้นะครับ แล้วก็ไม่ใช่ว่าผมจะต้องไปซื้อแต่ของที่มีราคาเป็นหมื่นๆแสนๆนะครับ ของใหญ่ๆ หรือว่าเป็นรถยนต์ เป็นบ้าน เป็นคอนโด เป็นอะไรโทรศัพท์มือถือรุ่น top 60,000 70,000นะครับ ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ผมก็ซื้อของใช้ทั่วไปนะครับ ราคาทั่วไปตามรายได้ที่ผมหาได้ในแต่ละวัน ซึ่งของที่ผมใช้ก็พยายามพัฒนาเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็ยังสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ซึ่งการใช้ของที่ยังมีสภาพนะครับ <coughs> ขอโทษครับ ซึ่งของที่ยังมีสภาพดีๆนะครับ แม้จะมีความเก่าบ้างนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นของใช้ได้ เช่นกีตาร์นะครับ ผมซื้อมา ก็เป็นของมือสองนะครับ ซึ่งยังมีสภาพใช้ได้ แต่ว่าก็มีราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็ยังสามารถนำมาใช้ในการเล่นดนตรี แล้วก็เรียนดนตรีนำมาบันทึกเสียงเพลงต่างๆได้นะครับ ซึ่งของที่ผมใช้นะครับ ในอัลบั้มทำเพลงต่างๆ ก็เป็นของที่ไม่มียี่ห้อดังนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีราคาแพงมากนะครับ แต่ว่ายังไงก็ยังพอได้ใช้ทันการนะครับ แทนที่เรามีความรู้ความสามารถอะไร เราอยากจะเผยแพร่ผลงานอะไร อยากจะทำงานอะไร แต่ว่าเราได้ของไม่ทัน เพราะว่าเรามัวแต่ไปมองว่าเราจะต้องใช้ของที่มีราคาแพงมากๆ ซึ่งถ้าเราหาเงินไม่ได้เราก็ไม่ได้ใช้นะครับ ถ้าอย่างนั้น แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะทำงานนะครับ เราจะใช้ของที่จำเป็นที่จะต้องใช้ทำงานนะครับ อย่างฮาร์โมนิก้านี่ครับ นี่ครับ ก็ สามารถนำมาใช้ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะบันทึกเสียงการเล่นดนตรี หรือว่าการนำความรู้ความสามารถในทางดนตรีมาแสดง ซึ่งฮาร์โมนิก้าก็มีราคาไม่แพงนะครับ แม้จะเป็นฮาร์โมนิก้าที่ ก็มียี่ห้อนะครับ มือหนึ่งก็ยังไม่แพงนะครับ แต่ว่าก็เป็นของที่ใช้ได้นะครับ ก็ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องใช้แต่ของที่ สิ้นเปลืองมากๆ เงินทองมากๆนะครับ ไม่จำเป็นอย่างนั้นนะครับ บางทีนะครับ การใช้ของนะครับ ก็แล้วแต่คนนะครับ ความสามารถของคน แต่ว่าการเรียนรู้เรื่องของ คนที่เกิดมาแรกๆ ก็ สนใจในเรื่องของต่างๆนะครับ ถ้าใคร มี ความชอบในของอะไร แล้วสามารถ เรียนรู้พัฒนานะครับ การใช้ของแล้วก็เข้าไปถูกทางนะครับ เขาก็อาจจะสามารถเข้าไป ใช้งานของที่ เป็นสิ่งที่พัฒนาประเทศได้อย่างดีกว่าคนที่ไม่ได้เรียนตรงสายตรงหลักนะครับ ซึ่ง การจะใช้ของของคนก็สามารถพัฒนาให้เกิดเป็นการ เป็นงานต่างๆได้ครับ แล้วก็เป็นอาชีพต่างๆได้นะครับ แล้วแต่คนจะมีความสนใจถนัดใช้ของอะไร แต่ว่าวิชาการความรู้นะครับ เรื่องการใช้ของต่างๆ ก็ยัง คงต้องพึ่งการศึกษานะครับ ใน ระบบแล้วก็ ใน คนที่มีการถ่ายทอดให้ความรู้ความสามารถ การใช้ของต่างๆได้ ตามระดับต่างๆนะครับ ซึ่ง ตอนนี้นะครับเรื่องของในประเทศไทยนะครับ ประเทศเราก็มีของมากนะครับ มีของเต็มไปหมดเลย แต่ว่า ความรู้วิชาการอะไรต่างๆในเรื่องของนะครับ หรือว่าการขายของต่างๆ ก็ยังขาดแคลนนะครับ ซึ่งถ้าใคร มีความ ชำนาญในเรื่องการของนะครับ แล้วก็มีความรู้อะไรต่างๆนะครับ ถ้าเกิดว่ามีความสามารถเป็นนักเขียนได้นะครับ ก็สามารถทำผลงานวิชาการ หรือว่าทำเป็นผลงาน เรื่องเกี่ยวกับ บันเทิงต่างๆได้นะครับ ซึ่งเป็นอีบุ๊กได้นะครับ แม้จะไม่ได้ทำงานในกระทรวงทบวงกรม ซึ่ง วิชาการเอกชนก็ยังมีความสำคัญนะครับ แล้วก็ ยังสามารถถ่ายทอด ให้แก่คนที่จะมีอาชีพการของต่อไปในอนาคตได้นะครับ ซึ่งคนที่เกิดมาใหม่ๆก็ยังจำเป็นต้องหาความรู้นะครับ ซึ่งถ้าขาดแคลนซึ่งความรู้แล้วก็คนที่ถ่ายทอดวิชาความรู้ให้นะครับ เขาก็จะ ทำให้การรู้จักการมีของต่างๆนะครับ ก็จะทำให้ไม่ค่อยได้รับความคุ้มค่าความ เป็นของที่ มีประโยชน์อะไรมากได้เท่ากับการที่เขาได้เรียนรู้เรื่องของอย่างจริงๆนะครับ อย่างจริงจังนะครับ แล้วก็ คนที่มี ความรู้ในทางวิชาการของนะครับ ถ้าเกิดว่าทำให้วงการของนะครับ การใช้ของหรือว่าจะเทรนคนขายของต่อไป ในอนาคต ก็ จะทำให้ชีวิตเขา สามารถสร้างประโยชน์ได้นะครับ แม้คนจะทำ ธุรกิจอะไรเกี่ยวกับการของนะครับ แม้จะขายของก็ตามนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นคนที่ยังมีชีวิตยังทำงานได้ ก็มีค่าในการพัฒนาประเทศช่วยพัฒนาประเทศได้นะครับ ซึ่ง ไม่ใช่ว่าคนเรา เป็นคนที่มีอาชีพขายของแล้ว เขาจะไม่ใช่คนที่มีค่าอะไรนะครับ ซึ่ง ไม่ได้หมายความว่าทุกคนก็เป็นคนรวยมีเงินอะไรมาก แต่ว่าการที่คนเขาทำหน้าที่ได้ แล้วก็มีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนพัฒนาประเทศได้ ก็เป็นคนที่มีค่ามีความหมายในประเทศได้ทุกคนนะครับ แม้ว่าคนขายของ ก็ไม่ได้รวยอะไรมากนะครับ ก็ไม่ได้ใช้ของอะไร ไม่ได้ซื้อคอนโดใหม่ทุกวัน ไม่ได้ขับรถใหม่ ไม่ได้ขับรถปอร์เช่ก็ตามนะครับ ซึ่ง ก็ สิ่งที่พิเศษมากๆนะครับ ไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นยี่ห้อดังๆ เป็นอะไรแพงๆนะครับ แต่ว่าผมว่า มันก็คือสิ่งที่เป็นความรู้ในเรื่องวัฒนธรรมนะครับ แล้วก็ เศรษฐกิจต่างๆนะครับ รายได้ของคนภายใน เมืองนั้นๆ พื้นที่นั้นๆ แล้วก็ ความรู้ความสามารถของคนพื้นที่นั้นๆ ก็จะทำให้การของภายในพื้นที่ต่างๆ หรือว่าภายในประเทศ หรือว่าภายใน เมืองนั้นๆ ก็แตกต่างนะครับ แล้วก็มีการพัฒนาแตกต่างนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าอย่างเช่นผม ซื้อโทรศัพท์มือถือนะครับ โทรศัพท์มือถือที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับ ซึ่งราคาเปิดตัวในปีแรกนะครับ เป็นยี่ห้อ Samsung J7 Core นะครับ แล้วก็มีราคาเปิดตัวปีแรกอยู่ที่ประมาณ 7,290 บาทนะครับ ซึ่ง ปัจจุบันนะครับ ถ้าเกิดเป็น โทรศัพท์ มือถือ ที่เป็นของใช้แล้วนะครับ แล้วก็เป็นมือสองนะครับ แล้วก็ เป็นของใช้แล้วนะครับ แต่ว่าสภาพใหม่นะครับ สภาพ 99% หรือว่าของใช้ค้างสต็อกนะครับ เอามาขายในปีนี้ก็มีราคาอยู่ที่ ประมาณ 700 กว่าบาทนะครับ แล้วก็ ไม่แพงนะครับ มีราคา 700 กว่าบาทถึง 1,100 1,200 บาทนี่นะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าจะนำสินค้าเหล่านี้นะครับ สิ่งที่เป็นเทคโนโลยี ที่ยังใช้ได้นะครับ แล้วก็มีความคุ้มค่าต่อ เงินที่จะซื้อสำหรับคนที่จะซื้อในรุ่นปีต่อๆไปนะครับ ซึ่งเป็นสินค้า ก็ตกรุ่นแล้วนะครับ ก็คนที่ไม่ได้ตาม โทรศัพท์มือถือปีใหม่ๆเรื่อยๆอยู่ทุกปีนะครับ ก็ ก็สามารถนำมาใช้ได้นะครับ แล้วก็คนที่ขายของอย่างนี้ก็สามารถนำมาขายได้นะครับ ซึ่ง จะลดราคาลง แล้วก็อาจจะถ้าอยากจะได้กำไรก็ อาจจะเพิ่ม ของแถมอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งมีทั้ง accessory ต่างๆนะครับ ทั้งหูฟังอย่างนี้นะครับ หูฟัง หรือว่า จะเพิ่ม แบตเตอรี่ใหม่ๆ เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ให้ หรือว่าเพิ่ม Memory Card ให้ เปลี่ยน Memory Card ที่มีความจุมากๆ แล้วก็เป็นของใหม่นะครับ แล้วก็เพิ่ม สายชาร์จแบตเตอรี่ ให้ไปพร้อมใช้งาน แล้วก็เป็นสินค้าที่รวมที่ให้ไปพร้อมใช้งานก็จะสามารถนำมาทำราคา ได้นะครับ ซึ่ง ทำให้มีกำไรได้นะครับ แล้วก็ ทำให้คนที่ซื้อของนะครับ ก็ได้ความคุ้มค่าได้นะครับ แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อการจะใช้เงินให้เกิด ความคุ้มค่ามากกว่าการจะไปตามแต่เทคโนโลยีอะไรแพงๆรุ่นใหม่ๆล่าสุด ซึ่งตอนนี้โทรศัพท์มือถือก็ มี ราคาอยู่ที่ 50,000-60,000 บาทแล้วนะครับสำหรับรุ่นที่ออกปีใหม่ๆ รุ่นท็อปๆนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคนที่รู้ว่า เงินนั้นก็ เราก็หาได้เท่านี้นะครับ ไม่ได้มากอะไรมาก ก็ ใช้ของก็ขอให้ใช้ได้ด้วยความสามารถดีๆด้วยก็จะทำให้การใช้ของนั้นจะคุ้มค่ากว่าการใช้ของที่มีราคาแพงมากๆ แต่ว่าเราก็ใช้ไม่คุ้มใช้ประโยชน์ไม่คุ้มนะครับ ซึ่งขอฝากนะครับ ใครที่อยากจะ มีความรู้เรื่องของมากขึ้นหรือว่า อยากจะขายของอะไรต่างๆ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนที่มีความสามารถเป็น นักเขียนนักประพันธ์เป็นนักวิชาการ ก็สามารถทำผลงานการเขียนผลงานวิชาการหรือว่าทำเป็น วรรณกรรมอีบุ๊กต่างๆ ให้คนได้ติดตาม คนอื่นได้ความรู้ต่อไปได้นะครับ ขอฝากนะครับ ซึ่งความรู้วิชาการในเรื่องของประเทศเราถ้าเราขาดแคลนมาก ถ้ามันมีการ ล้าหลังหรือว่ายังมีความ ที่ไม่ทันกับ ของใหม่ๆที่นำเข้ามาหรือว่าการใช้การผลิตของภายในประเทศของเรา เราก็จะ พัฒนาได้ช้าแล้วก็ทำให้เราล้าหลังกว่าประเทศ ซึ่งเขาพัฒนาเรื่องของและก็ความรู้เรื่องของ ให้แก่คนในประเทศเขานะครับ ซึ่ง ประเทศเราก็ผลิตของอะไร ได้กัน แต่ว่าก็ยังต้องพึ่งงานนำเข้า ซึ่ง ประเทศผู้ผลิตของนะครับ ต้นแบบที่ผลิตของเขาก็ มีวิชาการความรู้ซึ่ง จะทำให้การแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนะครับ ประเทศ ที่ผลิตเป็นต้นแบบเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ของต่างๆนะครับ ก็ เขาก็จะ อยากจะให้เราเรียนรู้กับเขาด้วยเช่นกันนั่นแหละครับ ก็ ซึ่งเราก็ต้องเรียนรู้พัฒนานะครับ แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนกับประเทศต่างๆด้วยนะครับ เรื่องของ ภายในประเทศแล้วก็ของต่างประเทศนะครับ ซึ่ง วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ใช้ของชิ้นหนึ่งให้ดูนะครับ ซึ่งเป็นฮาร์โมนิก้านะครับ ที่ผมซื้อมานะครับ ฮาร์โมนิก้าตัวนี้นะครับ มีราคาอยู่ที่ 340 บาทนะครับ แล้วก็เป็นยี่ห้อ ซูซูกินะครับ ซึ่งเป็นฮาร์โมนิก้า 16 ช่องในคีย์ C นะครับ ผมจะเป่าเพลงเพลงหนึ่งให้ฟังนะครับ เพลงนี้เป็นเพลงที่มีคนขอผมมานะครับ ซึ่งผม หัดเป่าฮาร์โมนิก้าแล้วก็จำโน้ตได้พอได้บ้างนะครับ จะนำมาเป่าให้ฟังในวันนี้นะครับ เชิญฟังเสียงฮาร์โมนิก้าซูซูกิ Pilot Winner อันนี้ได้เลยนะครับ ยังไม่เป็นเพลงนะครับ ซึ่งกำลังทำตัวโน้ตไปอยู่นะครับ เอาละครับ ขาตั้งกล้องผม มีปัญหาครับ จับภาพจับกล้องไม่ค่อย อยู่นะครับ ก็ทำให้การบันทึกภาพครั้งนี้ก็คงต้อง ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ ถ้าโอกาสหน้านะครับ ผมมีอะไรจะมาเล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็มีอะไรจะมาเสนอให้ ชวนคุยนะครับ ก็จะทำคลิปภาพคลิปเสียงแบบนี้มาให้ฟังอีกนะครับ วันนี้นะครับผมขอลาไปก่อนครับ ขอไป เช็คขาตั้งกล้องก่อนนะครับ แล้วก็ขอหาเลือกซื้อขาตั้งกล้องก่อนนะครับ วันนี้ผมขอ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ